เรียกว่าความลับของศิลปินหลุดออกมาบนเวทีให้แฟนๆได้กรี๊ดได้ฟินกันอีกแล้วเมื่อล่าสุดสองนักร้องดัง ว่านธนกฤตและโบสุรัตนาวี หรือโบทีเคได้ขึ้นคอนเสิร์ตที่หัวหิน ซึ่งทั้งคู่เลือกเพลง ความลับ มาร้องบนเวทีก่อนจะถูก บอยตรัยแซวถึงเรื่องในอดีตว่ายังป้อนขนมกันอยู่หรือเปล่า งานนี้ทั้งคู่ออกอาการเขินก่อนที่โบทีเคจะยืดอกยอมรับแบบแมนๆว่าเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อนสมัยที่ว่านยังประกวด เอ เอฟ และช่วงนั้นโบกำลังทำอัลบั้มเดี่ยว ทั้งคู่ได้รู้จักกัน ซึ่งโบก็จะไปรับไปส่งว่านที่มหาวิทยาลัยตลอด แต่สมัยนั้นศิลปินจะต้องปกปิดเรื่องความรัก บางวันต้องเปลี่ยนรถเพราะฟิล์มใสกลัวคนจะเห็น กลัวจะเป็นข่าว แต่ถึงแม้จะปิดบังแค่ไหนก็ยังมีภาพหลุดถูกปาปารัสซี่ถ่ายภาพไปลงนิตยสารช็อตกำลังป้อนขนมกัน ก่อนที่ว่านจะเสริมว่าป้อนขนมจริง แต่เป็นข้าวเหนียวมะม่วง แล้วกินแค่คำสองคำเพราะไม่ชอบกินกะทิ แต่เมื่อโบยื่นมาแล้วก็ต้องกินจะปฏิเสธเดี๋ยวก็งอนอีก ส่วนโบก็บอกว่าก็กิ๊กกักกันจริงตามประสาวัยรุ่น เรื่องผ่านมา สิบเจ็ด ปีแล้วก็เป็นความลับที่ฉันซ่อนไว้ไม่เคยบอกใคร เป็นความทรงจำดีๆ เมื่อทั้งคู่เล่าจบก็เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนเพลงที่ติดตามกันมานาน เพราะบางคนก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนบางคนก็บอกว่าได้ยินแล้วฟินนึกถึงวันวาน แม้จะผ่านไปแล้วแต่ทั้งสองคนก็ยังมีมิตรภาพดีๆต่อกันไม่เปลี่ยน